และตอนนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวความสำเร็จอันน่าทึ่งของอุตสาหกรรมยานยนต์ โตโยต้ามอเตอร์เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นในไตรมาสแรกภายใต้การนำของโคจิซาโตะ ซี อี โอ เมื่อนึกถึงรถยนต์ไฟฟ้า Tesla จะผุดขึ้นมาในใจทันที แต่ถ้าผมบอกคุณว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าล่ะ บางอย่างที่อาจสั่นคลอนรากฐานความโดดเด่นของ Tesla โตโยต้าซึ่งเป็นที่รู้จัก ในฐานะผู้ผลิตรถยนต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลก เพิ่งประกาศข่าวใหญ่ที่อ้างว่าทำผลงานได้เหนือกว่า Tesla ทั้งในเรื่องระยะทางความเร็ว และราคาสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแม้แต่ ElonMusk ก็ยังออกมาตอบโต้อย่างรุนแรง ภายในไม่กี่นาทีโซเชียลมีเดียก็คึกคักยอดสั่งซื้อล่วงหน้าพุ่งสูงขึ้น และผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมก็เริ่มตั้งคำถามว่านี่คือการเริ่มต้นยุคใหม่ของยานยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ในวิดีโอนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมที่พลิกโฉมวงการของโตโยต้า ElonMusk คิดอย่างไรกับการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้โตโยต้ากำลังโค่นบัลลังก์ของ Tesla จริงหรือ และรถ เอส ยู วี สุดหรูคันนี้จะออกสู่ท้องถนนในสหรัฐอเมริกาและยุโรป หรือไม่ติดตามชมกันต่อไป และก่อนที่เราจะก้าวต่อไปอย่าลืมกดปุ่มติดตาม เพื่อรับข่าวสารอัปเดตที่น่าตื่นเต้นเพิ่มเติม ก่อนที่เราจะพูดถึงนวัตกรรมของโตโยต้าเรามาพูดถึงมิตรภาพระหว่างโตโยต้าและ Tesla กันสักหน่อยในปี สองพันสิบ โตโยต้าผู้บุกเบิกเทคโนโลยีไฮบริดและ Tesla ผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าได้บรรลุข้อตกลงที่ดูเหมือน จะเป็นคู่แท้ที่ลงตัวกันบนสวรรค์แห่งยานยนต์โตโยต้าลงทุน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐใน Tesla และขายโรงงาน ในแคลิฟอร์เนีย ให้ Tesla ในราคาที่ถูกลงนำไปสู่การเปิดตัว อาร์ ซี อี วี ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความน่าเชื่อถือของโตโยต้าและจุดเด่นด้านพลังงานไฟฟ้าของ Tesla แต่ความร่วมมือกลับเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็ววัฒนธรรมความปลอดภัย ที่พิถีพิถันของโตโยต้าขัดแย้งกับแนวทางนวัตกรรมที่รวดเร็วและยืดหยุ่นของ Tesla วิศวกรต่างถกเถียงกันเรื่องการออกแบบแบตเตอรี่และหน่วยประมวลผลทำให้ อาร์ ซี อี วี ล้มเหลวขายได้เพียง สองพันห้าร้อย คันในราคาสูงถึง สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ และในปี สองพันสิบสี่ พันธมิตรก็เริ่มพังทลาย โตโยต้าเริ่มขายหุ้น Tesla และสงครามน้ำลายก็ปะทุขึ้น ในงานประชุมปี สองพันสิบสี่ ElonMusk ได้เยาะเย้ยโตโยต้าที่มุ่งเน้นเรื่องเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน โดยกล่าวหาว่าโตโยต้าโง่มาก และเรียกมันว่าเซลล์โง่ บ๊อบคาร์เตอร์รองประธานของโตโยต้าได้ออกมาโต้กลับ โดยปกป้องไฮโดรเจนว่าเป็นการเดิมพันที่ชาญฉลาดในการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ และเตือนมัสก์ว่าอย่าเพิกเฉยความบาดหมางครั้งนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว มันคือความขัดแย้งของวิสัยทัศน์ Tesla ทุ่มสุดตัวเพื่อปฏิวัติวงการรถยนต์ไฟฟ้า ขณะที่โตโยต้าเน้นการป้องกันความเสี่ยง ด้วยรถยนต์ไฮบริดไฮโดรเจนและปลั๊กอิน ภายในปี สองพันสิบเจ็ด โตโยต้าได้ขายหุ้น Tesla ทั้งหมด ทำให้ความสัมพันธ์ขาดสะบั้นกลับมาที่แผนการของโตโยต้ากันต่อพบกับ บี ซี สาม เอ็กซ์ ของโตโยต้า ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เพิ่งเผชิญกับแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ซึ่งมาจากชื่อที่เราต่างรู้จักและไว้วางใจโตโยต้า ยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่ขึ้นชื่อเรื่องยานยนต์ที่น่าเชื่อถือ และใช้งานได้ยาวนานเพิ่งก้าวเข้าสู่โลกแห่งยานยนต์ไฟฟ้าอย่างกล้าหาญด้วยการเปิดตัว บี ซี สาม เอ็กซ์ รถ เอส ยู วี พลังไฟฟ้าสุดเท่ที่ไม่เพียงแต่ออกแบบมาเพื่อปกป้องโลก แต่ยังช่วยปกป้องกระเป๋าเงินของคุณอีกด้วยนี่ ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าธรรมดาทั่วไป บี ซี สาม เอ็กซ์ คือรถที่จะเปลี่ยนโฉมวงการ นี่ไม่ใช่รถต้นแบบที่เน้นลูกเล่นอะไรมากมาย แต่มันมีพื้นที่กว้างขวางความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยมาก พอที่จะสร้างคำถามให้กับผู้ซื้อ แม้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นในตลาดปัจจุบัน จะมาพร้อมกับราคาที่สูงลิ่วจนผู้ซื้อทั่วไปเอื้อมไม่ถึงแต่โตโยต้าก็ได้พลิกบทบาทนั้นไปอย่างสิ้นเชิง รุ่นใหม่ล่าสุดนี้มาพร้อมราคาเริ่มต้นสุดทึ่งเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐใช่แล้วรถ เอส ยู วี พลังไฟฟ้าล้วนจากโตโยต้าในราคาที่ถูกกว่ารถยนต์เบนซินทั่วไปหลายรุ่น นี่เป็นข้อเสนอที่แทบจะดีเกินจริงแต่แล้ว มันก็มาถึง บี ซี สาม เอ็กซ์ ได้รับการพัฒนารวมกับ จี เอ ซี กงโจว ออโตโมบิลกรุ๊ปและได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ครั้งนี้ผสานความเชี่ยวชาญอันเป็นตำนานของโตโยต้าในการสร้างรถยนต์ที่ใช้งานได้ยาวนาน เข้ากับความแข็งแกร่งที่เติบโตอย่างต่อเนื่องของ จี เอ ซี ในด้านเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า และการผลิตในเอเชียผลลัพธ์ที่ได้คือ เอส ยู วี ไฟฟ้าราคาประหยัดที่ไม่ลดทอน สมรรถนะความสะดวกสบาย และดีไซน์รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวของ บี ซี สาม เอ็กซ์ เพียงพอที่จะสะกดทุกสายตา เส้นสายที่ทันสมัยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และรายละเอียดล้ำสมัยที่ทำให้รถดูแพงกว่าความเป็นจริงมาก แต่ความงามที่แท้จริงอยู่ที่สิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรง หรือในกรณีนี้คือใต้พื้นรถ รถคันนี้วิ่งได้อย่างเงียบเชียบและนุ่มนวลด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ให้การขับขี่ที่สะอาดเงียบและปลอดมลพิษ เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองรับส่งนักเรียนหรือท่องเที่ยวพักผ่อน ช่วงสุดสัปดาห์ยาวๆภายใน โตโยต้ายังคงรักษาความสะอาด และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้อย่างครบถ้วน คุณจะพบกับแผงหน้าปัดแบบมินิมอล พร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัล ระบบควบคุม ที่ใช้งานง่าย และฟีเจอร์อัจฉริยะที่คุณจะได้รับจากรุ่นที่มีราคาแพงกว่ามาก ลองนึกถึงระบบสารบันเทิงขั้นสูงระบบความปลอดภัย และเครื่องมือช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ช่วยให้คุณ และผู้โดยสารปลอดภัย และสะดวกสบายบนท้องถนน แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการเปิดตัวครั้งใหม่นี้ น่าจะเป็นความหมายของอนาคตของการขับขี่ด้วยไฟฟ้า หลายปีที่ผ่านมาหนึ่งในอุปสรรคสำคัญที่สุด ในการนำรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้คือเรื่องต้นทุน ผู้ซื้อจำนวนมากต้องการรถยนต์ไฟฟ้าแต่ไม่สามารถจ่ายราคาสูงของแบรนด์อย่าง Tesla ได้บัดนี้ โตโยต้าได้เปิดประตูสู่ผู้ขับขี่หลายล้าน คนที่รอคอยรถยนต์ไฟฟ้าที่ใกล้ตัวอย่างแท้จริง อันที่จริงบางคนถึงกับบอกว่านี่เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญสำหรับผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Tesla แม้ว่า Tesla จะครองตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามาอย่างยาวนาน ด้วยผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมแต่โตโยต้ากลับมีแนวทางที่แตกต่าง และอาจเป็นประชาธิปไตยมากกว่า โดยนำรถยนต์ไฟฟ้ามาสู่กลุ่มคนทั่วไป ไม่ใช่แค่กลุ่มคนชั้นสูง บี ซี สาม เอ็กซ์ อาจไม่ได้มีประสิทธิภาพเทียบเท่า Tesla Model Y หรือเทคโนโลยีล้ำสมัยเทียบเท่ารถยนต์ไฟฟ้าระดับหรู แต่มันก็มีสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือการทำให้รถยนต์ไฟฟ้ามีราคาที่จับต้องได้เข้าถึงได้ง่าย และเชื่อถือได้ และในโลกยุคปัจจุบันนั่นคือสูตรสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดังนั้นใช่ Tesla อาจต้องการจับตามองกระจกมองหลังของตัวเอง เพราะโตโยต้ากำลังก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็ว ด้วยตัวเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมราคาถูกกว่าและชาญฉลาดกว่า และหาก บี ซี สาม เอ็กซ์ เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เราก็อาจกำลังได้เห็นช่วงแรกของยุคใหม่ ของการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้า สัมผัสประสบการณ์ที่ใครๆก็ขับรถยนต์ไฟฟ้าได้ในราคาสบายกระเป๋าศึกรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วเจาะลึกรายละเอียดที่ทำให้ บี ซี สาม เอ็กซ์ เหนือกว่า Tesla ระยะทางที่เหมาะกับชีวิต และงบประมาณของคุณทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันจันทร์ที่อากาศแจ่มใส คุณปรับกระจกมองหลังเลื่อนตัวเข้าไปนั่งในเบาะและกดปุ่มสตาร์ทรถ บี ซี สาม เอ็กซ์ คันใหม่เอี่ยมของเธอเสียงเครื่องยนต์เบาๆทำให้เธอนึกขึ้นได้ว่านี่ไม่ใช่แค่รถธรรมดาธรรมดาแต่มันคือการขับขี่ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงสำหรับคนอย่างโลล่าที่เดินทางในเมืองอย่างราบรื่นไปส่งลูกไปโรงเรียนไปประชุมที่ออฟฟิศไปวิ่งตอนเย็นไปตลาดระยะทาง สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรของรุ่นพื้นฐานนี้ให้ความรู้สึกเหมือนพรวิเศษวันเวลาผ่านไปบางครั้งก็ผ่านไปหลายสัปดาห์โดยที่เธอไม่ต้องคิดเรื่องการชาร์จไฟอีกต่อไปรถยนต์กลายเป็นส่วนเสริมของชีวิตในเมืองที่วุ่นวายของเธอเงียบเชื่อถือได้และพร้อมเสมอในขณะเดียวกันห่างออกไปหลายไมล์มาร์คเพิ่งเก็บกระเป๋าสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ของเขามาร์คเป็นสถาปนิกที่มีลูกค้าในสองเมืองและชอบเดินทางท่องเที่ยวแบบไร้จุดหมายเขาจึงต้องการรถที่ยืดหยุ่นกว่านี้รถ บี ซี สาม เอ็กซ์ ระดับกลางของเขาที่วิ่งได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรถือเป็นรถที่ลงตัวที่สุดรถคันนี้ทำให้เขามีอิสระในการเดินทางระหว่างการทำงานและการพักผ่อนโดยไม่ต้องเสียเวลาค้นหาสถานีชาร์จบ่อยๆในวันธรรมดาเขาเดินทางไปตามไซต์งานต่างๆส่วนวันหยุดสุดสัปดาห์เขาหลีกหนีความวุ่นวายถนนคดเคี้ยวเสียงเพลงดังกระหึ่มและท้องฟ้าเปิดกว้างเบื้องหน้าไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางมีแต่อิสระและแล้วโซเฟียก็มาถึงเธอเกษียณแล้วแต่ด้วยจิตวิญญาณนักผจญภัยที่ไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยเธอใฝ่ฝันมานานหลายปีที่จะได้ไปเยือนทุกรัฐในประเทศด้วยรถยนต์บัดนี้ด้วยรถ บี ซี สาม เอ็กซ์ รุ่นท็อปของเธอและระยะวิ่งอันน่าประทับใจ หกร้อยสิบ กิโลเมตร เธอจึงได้บรรลุเป้าหมายนั้นอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการขับรถเลียบชายฝั่งหรือปีนเขาเธอพร้อมลุยทุกไมล์การเดินทางระยะไกลไม่เคยรู้สึกง่ายดายเช่นนี้มาก่อนไม่มีควันไม่มีเสียงคำรามมีเพียงความลื่นไหลและความตื่นเต้นเร้าใจของการเดินทางสิ่งที่เชื่อมโยงเรื่องราวเหล่านี้เข้าด้วยกันไม่ใช่แค่ระยะทางที่พวกมันเดินทางมันคือเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังหัวใจสำคัญของ บี ซี สาม เอ็กซ์ ทุกเครื่องคือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต แอล เอฟ พี อันทรงพลังที่ทำงานอย่างเงียบเชียบและสะอาดแบตเตอรี่เหล่านี้ไม่มีโคบอลต์หรือนิกเกิลซึ่งเป็นตัวเลือกที่ไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนแต่ยังขจัดข้อกังวลด้านจริยธรรมและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยต่างจากแบตเตอรี่แบบดั้งเดิมที่ต้องใช้วัสดุหายากและมักมีข้อโต้แย้งแบตเตอรี่ของ บี ซี สาม เอ็กซ์ มอบสิ่งที่ดีกว่าสร้างขึ้นให้มีความปลอดภัยเสถียรกว่า และเป็นอันตรายต่อโลกน้อยกว่าหมดกังวลเรื่องความร้อนสูงเกินไปกังวลเรื่องความยั่งยืนน้อยลงสบายใจขึ้นแต่สิ่งที่ทำให้เจ้าของรถใหม่ส่วนใหญ่ประหลาดใจก็คือประสบการณ์การชาร์จไฟโทลูเล่าถึงครั้งแรกที่เธอจอดรถที่ชาร์จเร็วเกือบคิดว่าจะต้องติดอยู่ในนั้นนานหลายชั่วโมงแต่ภายในเวลาแค่ ยี่สิบสี่ นาทีแบตเตอรี่ของเธอก็ขึ้นไปถึง แปดสิบ พอเธอหยิบกาแฟและตอบข้อความสองสามข้อความเธอก็พร้อมลุยต่อแล้วและไม่ใช่แค่เธอคนเดียวอับดุลหัวเราะคิกคักอยู่บ่อยครั้งเมื่อเห็นว่าเบรกข้างทางของเขาตอนนี้ทำงานประสานกับความต้องการของรถได้อย่างสมบูรณ์แบบรวดเร็วมีประสิทธิภาพและสะดวกสบายมามาลามีเธอเรียกมันว่ามามาลามีเติมพลังด้วยการเที่ยวชมเมืองพักผ่อนสักครู่พักสวดมนต์แล้ว บี ซี สาม เอ็กซ์ ของเธอก็กลับมาเต็มกำลังรอคอยการผจญภัยครั้งต่อไปจากถนนที่พลุกพล่านไปจนถึงทางหลวงที่ห่างไกล บี ซี สาม เอ็กซ์ ไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาค่อยๆปรับตัวเข้ากับจังหวะและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นความเร่งรีบในชีวิตประจำวันตารางเวลาที่คาดเดาไม่ได้หรือเสียงเรียกจากถนนที่กว้างใหญ่รถยนต์ไฟฟ้าคันงามคันนี้มีสิ่งที่ทุกคนต้องการในโลกที่การเดินทางของแต่ละคนแตกต่างกันออกไปการจะพบรถยนต์สักคันที่เข้าใจทุกคน จึงเป็นเรื่องยาก แต่ บี ซี สาม เอ็กซ์ ไม่เพียงแต่เข้าใจเท่านั้นแต่ยังก้าวต่อไปอย่างสง่างามทรงพลัง และเปี่ยมด้วยพลังลองมาดูคุณสมบัติของ บี ซี สาม เอ็กซ์ ทั้งภายในและภายนอกกันดีกว่า ทันทีที่ผมก้าวเข้าไปใน บี ซี สาม เอ็กซ์ ผมก็รู้ทันทีว่า มีอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไปมันไม่ใช่ประสบการณ์การขับขี่แบบเดิมๆ เหมือนกำลังก้าวเข้าสู่อนาคต เพียงแต่อนาคตถูกห่อหุ้มด้วยหนังอลูมิเนียมขัดเงา และความเงียบสงัด ไม่ใช่ความเงียบแบบที่ให้ความรู้สึกว่างเปล่า แต่เป็นความเงียบแบบที่ให้ความรู้สึกชาญฉลาดรอบคอบราวกับว่ารถกำลังรับฟัง สิ่งแรกที่สะดุดตาผมคือหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วที่ลอยอยู่บนแผงหน้าปัดราวกับศูนย์บัญชาการ ไม่ใช่แค่ใหญ่โตเพื่อโชว์เท่านั้นแต่ยังฉลาดในการตอบสนองราวกับรู้อยู่แล้วว่า ผมกำลังจะทำอะไร ทั้งสภาพอากาศเพลงระบบนำทางหรือแม้แต่ข้อความ ทุกอย่างอยู่ครบสว่างไสวรอให้ผมสัมผัส และเมื่ออยู่หลังพวงมาลัย จอแสดงผลดิจิทัลขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ก็สว่างขึ้นให้ข้อมูลทุกอย่างที่ผมต้องการรู้อย่างแม่นยำและสงบนิ่ง ฉันเงยหน้าขึ้นมองซันรูฟแบบพาโนรามิกนั้นกว้างและใสมากราวกับท้องฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถแสงสาดส่องเข้ามาสะท้อนพื้นผิวทำให้ห้องโดยสารดูมีชีวิตชีวา แล้วดนตรีก็เริ่มขึ้นโอ้โหนี้ก็ดังขึ้นยามาฮ่าจูนลำโพงทั้ง สิบเอ็ด ตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่เสียงแต่รวมถึงอารมณ์ด้วย ราวกับว่าฉันไม่ได้ยินเพลย์ลิสต์ของตัวเองฉัน รู้สึกถึงมันเสียงสูงที่คมชัดเสียงกลางที่อบอุ่น และเสียงเบสที่ทุ้มนุ่มลึกน่าพึงพอใจโอบล้อมฉัน ราวกับคอนเสิร์ตส่วนตัวห้องโดยสาร ไม่ได้มีแค่เสียงเพลงแต่ยังมีบรรยากาศอีกด้วย แม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ดูหรูหราแท่นชาร์จไร้สายวางอย่างเป็นระเบียบตรงที่มือฉันวางอยู่ไร้สาย ไม่เกะกะแค่วางก็ชาร์จได้เลย และเบาะนั่งก็ออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดีไม่ว่าจะขับทางไกลหรือเดินทางสั้นๆ ผมก็ไม่อยากลงจากรถเลยแต่สิ่งที่ทำให้ผมทึ่งจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ผมเห็นหรือสัมผัสได้แต่มันคือสิ่งที่ บี ซี สาม เอ็กซ์ รับรู้ได้ มันไม่ใช่แค่รถอัจฉริยะแต่มันอัจฉริยะมาก ด้วยระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะห้าของโมเมนเทอร์รถคันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนผู้ช่วยนักบิน ที่มีประสาทสัมผัสดุจเหล็กกล้าและสายตาที่เฉียบคมกว่ามนุษย์ทั่วไปมันมองเห็นทุกสิ่ง ด้วยเรดาร์สแกนสภาพแวดล้อมด้วยเซ็นเซอร์ สาม มิติ และ สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำงานประสานกันกับระบบแจ้งเตือนที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ทำให้รถสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวได้ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง ภาพนักปั่นจักรยานที่เคลื่อนตัวไปมาบนถนน บี ซี สาม เอ็กซ์ ปรับตัวได้ก่อนที่ฉัน จะทันสังเกตเห็นภาพคนเดินถนนที่ก้าวลงจากขอบถนน มันเริ่มช้าลงแล้วมันไม่ได้ส่งเสียงเตือน ด้วยความตื่นตระหนกแต่มันนำทางฉัน มันช่วยเหลือมันถูกปกป้องเหมือนผู้พิทักษ์ที่เงียบงันที่ไม่เคยหลับไหล เอ ไอ ไม่เพียงแต่ทำให้การขับขี่ง่ายขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้การขับขี่ฉลาดขึ้น ปลอดภัยขึ้นและสนุกขึ้นอีกเยอะผมไม่ได้ต่อสู้กับรถเพื่อควบคุมเราทำงานร่วมกัน ฉันกับเครื่องจักรประสานกันเมื่อแสงไฟเมืองเลือนราง และดวงดาวปรากฏขึ้นเหนือศีรษะฉัน ก็ตระหนักบางอย่างนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา มันคือพื้นที่เป็นอารมณ์เป็นความคิด บี ซี สาม เอ็กซ์ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อพาผมจากจุด A ไปจุด B แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างระหว่างทางมัน ทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่าอนาคตได้มาถึงแล้ว และผมได้ขับมันจริงๆ ในแง่ของสุนทรียศาสตร์มันเทียบชั้น Tesla ของมัสก์ได้ไหม มาพูดถึงโครงสร้างอันมีสไตล์ของ บี ซี สาม เอ็กซ์ กันดีกว่า มีสไตล์เรียบง่าย หรือแตกต่างอย่างโดดเด่นคุณเลือกเอง เป็นเรื่องยากที่รถยนต์จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมแต่ บี ซี สาม เอ็กซ์ ทำได้อย่างแน่นอน และทำได้อย่างมีสไตล์ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นคุณจะรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือประสบการณ์ ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B เท่านั้น แต่มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณตลอดการเดินทาง ตั้งแต่ดีไซน์ที่แข็งแรงแข็งแกร่งไปจนถึงโทนสีที่คัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน บี ซี สาม เอ็กซ์ ผสานพลังและความสง่างามไว้ด้วยกันอย่างลงตัวโดดเด่น แต่ไม่ดูเกินจริงโฉบเฉี่ยวแต่ไม่จืดชืด ทันทีที่คุณสบตากับมันคุณจะรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของมัน มันยืนตระหง่านไม่กลัวที่จะแสดงออกแต่มันไม่เคยตะโกน มันสะกดทุกสายตาดีไซน์ภายนอกโดดเด่น ด้วยดีไซน์มินิมอลสุดคลาสสิกเส้นสายที่เฉียบคม และสะอาดตา ให้ความรู้สึกลื่นไหลและเคลื่อนไหวราวกับว่า บี ซี สาม เอ็กซ์ กำลังรอคอยสิ่งที่อยู่ข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา รูปลักษณ์ภายนอกแข็งแกร่งแต่เข้าถึงง่ายผสมผสานความดุดัน และความประณีตได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะจอดอยู่หรือเคลื่อนที่ดีไซน์ก็บ่งบอกถึงพลัง และวัตถุประสงค์การใช้งานของรถคันนี้ได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีเรื่องสีสัน บี ซี สาม เอ็กซ์ ไม่ได้มีแค่เฉดสีธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ยังมีเฉดสีที่สะท้อนบุคลิกของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ สีดำอมตะเหมาะสำหรับผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและอำนาจ สีเงินเรียบหรูเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความหรูหราสีชมพูสดใส และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมาะสำหรับนักผจญภัยผู้กล้าหาญ และสีทองอร่ามสำหรับผู้ที่มุ่งมั่นอย่างไม่ลดละและเปล่งประกายเจิดจรัสในทุกสิ่งที่พวกเขาทำ แต่ละสีสะท้อนตัวตนของคุณสะท้อนบุคลิกภาพของคุณออกมาอย่างชัดเจน แต่ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์ของ บี ซี สาม เอ็กซ์ เท่านั้น มันคือความรู้สึกที่แท้จริงก้าวเข้าไปข้างในคุณจะได้พบกับการตกแต่งภายในที่ทั้งกว้างขวางและอบอุ่น ห้องโดยสารได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อโอบรับคุณด้วยรายละเอียดที่พิถีพิถันทุกรายละเอียด เพื่อให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย แผงหน้าปัดดีไซน์ทันสมัยไฟส่องสว่างรอบห้องโดยสาร และวัสดุสัมผัสที่นุ่มนวลมอบบรรยากาศที่ลงตัวสำหรับการขับขี่ระยะไกลหรือการทำธุระเร่งด่วน เป็นสถานที่ที่คุณสามารถผ่อนคลายมีสมาธิและเพลิดเพลินไปกับการเดินทาง ไม่ว่าจะขับคนเดียวหรือขับกับคนอื่น การขับขี่ บี ซี สาม เอ็กซ์ ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง สมรรถนะที่ลื่นไหลตอบสนองฉับไวและทรงประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วหรือความประหยัดน้ำมันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความชาญฉลาดอีกด้วย รถ เอส ยู วี คันนี้รู้จักสมดุลระหว่างพลังและความยั่งยืน มอบการขับขี่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยไม่ลดทอนความเร้าใจในการขับขี่ เปลี่ยนประสิทธิภาพและเร้าใจสิ่งที่ทำให้ บี ซี สาม เอ็กซ์ แตกต่าง คือวิธีที่มันช่วยให้คุณกำหนดประสบการณ์การขับขี่ของคุณเอง มันไม่ได้พยายามยัดเยียดคุณให้อยู่ในกรอบเดิมๆ แต่มันช่วยให้คุณสร้างมันขึ้นมาได้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนหนุ่มสาวที่ทำงานด้านเทคโนโลยี พ่อแม่ที่มองหาความสะดวกสบายที่มาพร้อมสไตล์ หรือนักสำรวจผู้รักการเดินทาง บี ซี สาม เอ็กซ์ ก็สามารถปรับเข้ากับชีวิตของคุณได้ ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาธรรมดา มันกลายเป็นเพื่อนคู่ใจนี่คือ บี ซี สาม เอ็กซ์ รถที่ทำได้มากกว่าแค่พาคุณจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งมันคือคำกล่าวสะท้อนตัวตนของคุณ และการเฉลิมฉลองให้กับเส้นทางข้างหน้า ไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมายแต่คือการไปถึงอย่างไร ด้วย บี ซี สาม เอ็กซ์ คุณไม่ได้แค่ขับรถแต่คุณกำลังสร้างจุดยืน นอกจาก Tesla แล้วแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆ ดูเหมือนจะรู้สึกถึงแรงผลักดันจากความแข็งแกร่งของโตโยต้าในตลาด มาดูกันว่าอิทธิพลของโตโยต้าในจีน ซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจยานยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นเป็นอย่างไร รถยนต์ไฟฟ้าของโตโยต้ากำลังสั่นคลอนตลาดการแข่งขันของจีน เป็นเวลานานที่โตโยต้าพบว่าการแข่งขันกับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจีน เป็นเรื่องยากแต่บัดนี้ ยักษ์ใหญ่ยานยนต์ญี่ปุ่นรายนี้กำลังก้าวอย่างกล้าหาญเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ดังกล่าว ด้วยการเปิดตัวรถ เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นล่าสุด โตโยต้ากำลังก้าวกลับเข้าสู่สังเวียนอีกครั้ง คราวนี้ด้วยกลยุทธ์ที่ท้าทายคู่แข่งชาวจีน โดยตรงทั้งในด้านราคาและนวัตกรรมรถยนต์รุ่นใหม่นี้มีราคาไม่แพงอย่างน่าประหลาดใจ รุ่นพื้นฐานมีราคาต่ำกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ประหยัดงบประมาณที่สุด ที่โตโยต้าเคยนำเสนอในจีน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในแนวทางของบริษัทแสดงให้เห็นว่าบริษัทพร้อมที่จะแข่งขันไม่เพียงแต่ในด้านคุณภาพ แต่ยังรวมถึงด้านต้นทุนด้วยสำหรับลูกค้าที่ต้องการฟีเจอร์ขั้นสูงยิ่งขึ้นรถยนต์รุ่นนี้มีรุ่นที่มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่สุดล้ำ ซึ่งสามารถทำงานต่างๆ เช่นเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ และเลี้ยวรถเข้าสู่การจราจร ได้ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐจีน ซึ่งเป็นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุด ในโลกกำลังกลายเป็นเวทีการแข่งขันที่ดุเดือด บริษัทท้องถิ่น ซึ่งรวมถึงสตาร์ทอัพหน้าใหม่ และแบรนด์ต่างๆแข่งขันกันอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อเอาชนะใจลูกค้าผู้ผลิตชาวจีน ไม่เพียงแต่ลดราคาเท่านั้น แต่ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัยเพื่อดึงดูดลูกค้าให้มากขึ้น ผู้นำตลาดคือบิด ซึ่งเพิ่งเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ พร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สร้างความประทับใจให้กับวงการรถยนต์เป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่ารถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของโตโยต้าจะได้รับความสนใจอย่างที่คาดหวังไว้หางปาหลิน รองประธานฝ่ายขายของ จี เอ ซี โตโยต้าได้แชร์โพสต์บนโซเชียลมีเดียวีโบว่าบริษัทได้รับยอดสั่งซื้อมากกว่า หนึ่งหมื่น คันภายในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง หลังจากการเปิดตัวรถ เอส ยู วี รุ่นนี้ผลตอบรับที่ท่วมท้นจนเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ของโตโยต้าล่มลง เนื่องจากปริมาณการใช้งานที่ล้นหลามตามรายงานของ Electric ความตื่นเต้นแบบนี้แสดงให้เห็นว่าตลาดต้องการรถยนต์ไฟฟ้าราคาดีและฟีเจอร์ครบครันจากแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอย่างโตโยต้ามากเพียงใด โตโยต้าเพิ่งก้าวเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า และไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆ โตโยต้ากำลังบุกเบิกอุตสาหกรรมนี้อย่างดุเดือด หนึ่งในกุญแจสำคัญของกลยุทธ์ต้นทุนต่ำแบบใหม่นี้คือการเลือกใช้แบตเตอรี่ของโตโยต้ารถ เอส ยู วี รุ่นใหม่ ที่รู้จักกันในชื่อ บี ซี สาม เอ็กซ์ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต แอล เอฟ พี แบตเตอรี่เหล่านี้มีราคาถูกกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบดั้งเดิม และกลายเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ผลิตรถยนต์จีนอย่างบิด แม้ว่าแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี จะให้ระยะการขับขี่ที่สั้นกว่าเล็กน้อย แต่ก็ช่วยรักษาราคารถยนต์โดยรวมให้อยู่ในระดับต่ำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในตลาดที่เงินทุกหยวนมีค่า ความพยายามของโตโยต้าในประเทศจีน ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่เท่านั้น เมื่อเดือนที่แล้วบริษัทได้ประกาศแผนการสร้างโรงงานแห่งใหม่ในเซี่ยงไฮ้ โรงงานแห่งนี้จะเป็นของโตโยต้าโดยสมบูรณ์และมุ่งเน้นการผลิตแบตเตอรี่ Lexus และรถยนต์ไฟฟ้ายิ่งไปกว่านั้น โตโยต้ายังเน้นย้ำว่าทีมงานชาวจีน จะเป็นผู้นำในการออกแบบและพัฒนารถยนต์สำหรับลูกค้าชาวจีน โดยเฉพาะ ดังที่โยอิจิ มิยาซากิ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของโตโยต้าได้กล่าวไว้เป้าหมายของเราคือการเป็นบริษัท ที่ได้รับความรัก และการสนับสนุนจากชาวจีนมากยิ่งขึ้น โตโยต้าจึงได้เปิดตัวหนึ่งในตัวเลือกที่ประหยัดที่สุด ในตลาดนั่นคือระยะเวลาการชาร์จที่ยาวนาน รุ่นนี้ชาร์จเร็วและมีหน้าจอสัมผัสที่ซับซ้อนเกินไปโตโยต้ากลับไปใช้ปุ่มแบบคลาสสิก เพื่อการควบคุมที่อิสระและง่ายดาย ด้วยการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ยากที่จะโต้แย้งการเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า การเคลื่อนไหวที่กล้าหาญนี้อาจผลักดันให้ฝ่ายนิติบัญญัติทบทวนกำหนดเวลาในการยุติการผลิตรถยนต์พลังงานน้ำมัน ปฏิกิริยาของจีนต่อรถยนต์รุ่นนี้อาจเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้ามาถึงแล้ว แล้วคุณคิดอย่างไร โตโยต้าเป็นผู้นำหรือเปล่า ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นจะลดราคารถยนต์ไฟฟ้าลงเพื่อตามทันไหม มาแชร์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง